อยู่ร่ายเวทมนต์เหรอ You make voodoo?
Just doing my magic, magic.
โอ้ magic เออเออสุกสุก <laughs> เจ้าจงสุกนะเดี๋ยวนี้ เจ้าจงสุก <laughs> เจ้าเออมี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 แอบดูด้วย <laughs> ยังไม่สุกเอาปิดไหม <laughs> โอ้กลิ่นหอมอืมกลิ่นเครื่องหมักจากไก่หอมมากเวลาลุงเปิดมา สุกยังเปิดไหมเปิดไหมอ่ะเออ <laughs> สองสองโอ้ย โอ้ยตายแล้วผัวฉันเฮ้ยโอ้ส่งพลังไปเต็มที่ <laughs>
That's with the frying pan.
เอาเอาเอาฉันว่าว่างๆฉันต้องพาเธอไปเช็คสมองแล้วล่ะ
Yeah. Oh, sun going.
หนาว ลมมาแล้วหนาวเลย
My, my yen.
ไม่เย็น แต่หนาว
My yen.
Yes ไม่เย็นแต่หนาว หนาวมัน cold
My now.
เออ หนังจระเข้หรือเปล่าเธอเนี่ย
Run cup.
ร้อน <laughs> แดดมาร้อนเลย <laughs> ไม่มีแดดแล้วเย็นอ้าวไทยเก๊กแล้ว <laughs> อากาศนี้เธอได้มาจากไหน <laughs> อากาศนี่มันมันมันมามันมันแปลกๆนะเออเนี่ยเออโอเอวโอ้ <laughs> คอเคล็ดเอวเคล็ดแล้ว โอ้มีหน่วยงานไหนเข้าเข้ามาช่วยเหลือแม่บ้านได้บ้างเนี่ย
Was it a vortex?
เออโวเทค
Was it whoa? Whoa.
<laughs> จะไปย่างไส้กรอกค่ะ
Ooh. Oh, yay, sausages.
โอ้ ไส้กรอกใหญ่ <laughs> นี่เลยจ้า
Ham yay.
อ่ะฮะ
Sorry, <laughs> sausage yay.
เออได้ยินแปลกๆได้ยินทะแม่งทะแม่งนะเออไม่ดีไม่ดี ปิดไว้ก่อน
You ready?
โอ้โห
Whoa.
ควันขโมงโฉงเฉงอีกเลยจ้าได้กลับด้านเลยจ้าไส้กรอกนี่มีสองแบบนะคะ แบบหนึ่งนะคะ จะมีพริกแบบหนึ่งไม่มีพริกค่ะใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว เปิดอีกแล้ว เปิดเปิดปิดปิดอยู่นี่แหละโอ้โหไหม้ละมั้งควันขนาดนี้ไหม้ละมั้งเปิดเปิดปิดปิดนี่แหละ ไม่เสร็จสักที ไม่สุกสักทีเอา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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเล่นของอีกแล้ว
What's my yen?
เย็นจ้ะ
Really?
Yes จริง
Jing?
เปิดได้แล้ว ไหม้แล้วมั้ง โอ้
Oh, my yen.
มาเย็น
Ron cap.
ร้อน เออ มันมันมีแดดก็อุ่นสิ ไอตอนมันไม่ ตอนแดดมันไม่มีมันก็หนาวสิ โอ้โหดำปี๋แล้ว <laughs> ด่าก็เลยดิโอ้ยตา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 ยรีบใส่จานเลยจ้ะ สุกแล้ว อืมสุกแล้วจ้า นี่ใส่จานเลยจ้า ก่อนที่มันจะดำมากกว่านี้ เอาเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์มีเคลียร์สุกแล้ว enough เอาเอาเอาเขาจะทำอะไรของเขาเนี่ย เออ <laughs> อย่าให้หล่นนะ เออเต็งนังตังเนงตังเนงตังเนง <laughs> แหมจัดระเบียบ จัดระเบียบก็เป็นด้วย อ่า ปิดแล้ว เสร็จแล้วไส้กรอกย่างของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะ โอเค take to the room please ไปเลย เดินดีๆนะอย่าได้ เดี๋ยวได้ทานอาหารพื้นบ้านนะ <laughs>